FXN Studio ภูมิใจนำเสนอ เทพยุทธเหนือโลก ตอนที่ 2206 พวกเจ้าเพิ่งจะรู้ว่าโดนหลอกเอาตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วล่ะ ข้างหลังของพวกเราคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แถมยังได้มีตัวของปรมาจารย์ดาราอยู่ด้วย ที่นี่นะมันคือดินแดนอันบริสุทธิ์ ฉะนั้นแล้วพวกเราคงได้หลังชนฝากันแล้วล่ะ ยังไงพวกเราก็มาร่วมตายไปด้วยกันเถอะ ไม่ว่ายังไง พวกเราก็จะต้องปกป้องบ้านของพวกเราเอาไว้ พวกเราจะไม่มีวันนี้อย่างเด็ดขาด ใช่ใช่ต่อให้ข้ามันต้องตาย ข้าก็จะปกป้องปรมาจารย์ดาราให้ถึงที่สุด <laughs> มีแต่พวกโง่ทั้งนั้นเลยวะ เอาล่ะ ยิงได้ ทันใดนั้นเองหยางไคก็ได้ปรากฏตัวออกมา ดูเหมือนว่าข้าจะมาทำเวลาพอดีเลยแฮะ พวกเจ้านะ มันรนหาที่ตายเองนะ พองั้นแล้วข้าจะขอส่งพวกเจ้า ไปที่ชอบที่ชอบให้เองก็แล้วกัน ฮะนี่มันบ้าอะไรกันวะ นี่เขามันเปลี่ยนสถานการณ์ในช่วงคับขันได้เสมอเลยนะ นี่แหละมันถึงจะสมกับที่เป็นสามีของข้า ไอเวนนี่มันเป็นใครกัน ทำไมมันถึงสามารถทำลายยานอวกาศเป็นสิบสิบลำได้ไงได้แบบนี้กันล่ะฮะ นี่มันยังเป็นมนุษย์อยู่อีกใช่ไหมเนี่ย แล้วพวกเจ้าจะมัวรีรออะไรอยู่ล่ะ รีบไปฆ่ามันได้แล้ว ท่านผู้อาวุโส ไม่ทันแล้วล่ะ นี่เจ้านะ คิดว่าตัวเองนั้นมาฉลาดนักหรือ ในห่วงดาราแห่งนี้ไม่มีใครจะไปต่อกรกับมันได้แน่ ไอ้เจ้าบ้านี่มันเป็นปีศาจ พวกศัตรูทั้งหมดนะมาเสียท่าพวกเราแล้ว เอาล่ะใช้โอกาสนี้ในการฆ่าล้างพวกมันให้หมดซะ ตอนที่ข้าไม่อยู่บ้านนั้น ดูเหมือนว่าพวกเจ้านี่มันจะสนุกกันมากเลยนี่ใช่ไหมล่ะฮะ เดี๋ยวก่อนสิขึ้นว่าเจ้าฆ่าข้าไป เจ้าจะต้องเสียใจไปตลอดกาลอย่างแน่ ว่าไงนะ พอดีว่าข้านั้นได้ยินไม่ค่อยชัดเลยนะ ไหนเจ้าลองกล่าวมาอีกทีสิ นี่เจ้าลืมปรมาจารย์ดาราของเจ้าไปแล้วอย่างนั้นหรือไง หลังจากที่พวกเจ้าแห่กันออกมา พวกเราก็ได้ส่งนักข่าไปจัดการกับนางแล้ว หากว่าไม่มีเรื่องคาดฝันอะไรเกิดขึ้น ป่านนี้นางคงได้ตายไปแล้วล่ะ เจ้านี่มันจะโง่ซะเหลือเกินนะ <laughs> หากว่าเจ้ายอมปล่อยข้าไป ข้าก็จะละเว้นปรมาจารย์ดาราของเจ้าให้ แต่ถ้าหากว่าไม่แล้ว ไงผู้คนมันถึงได้คิดกันนะ ว่าตัวเองนั้นมันฉลาดนักนะ มันเป็นอย่างที่ข้าคิดไว้ไม่มีผิดเลย แม้ว่านกสองหัวนั้นมันจะหาตัวได้ยากเย็น แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะหาตัวไม่ได้เลยนี่ ตอนที่ 2207 ณ โถงหลักของดินแดนเก้าสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ หวังว่าแถวนี้มันคงไม่มีใครอยู่แล้วนะ หากว่าเจ้าอยากจะพูดอะไร ก็เข้ามาคุยกับข้าข้างในนี้เถอะ ทำไมถึงต้องทำตัวหลบๆซ่อนๆแบบนั้นด้วยล่ะ อะไรกัน นี่นางรู้แล้วอย่างนั้นหรือ แม่นางเสีย ดูเหมือนว่าจะแย่แล้วนะขอรับ พี่หยางคือว่าพี่หยางเขา แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ ดูเหมือนว่าสวรรค์นั้นมันช่างไร้เมตตา แก่ผู้ที่มีความสามารถซะจริงนะ เหมือนว่าพี่หยางเขา ไม่จริงนะ แล้วนี่หยางใครเจ้ามันไปอยู่ที่ไหนกันนะ แม่นางเสีย เจ้าเองก็อย่าได้คิดมากล่าวโทษข้าในเรื่องนี้เลยนะ เพราะว่าข้ามันจำเป็นจะต้องทำเช่นนี้จริงๆ นี่เจ้าคิดจะทำอะไรของเจ้ากันนะ ยายเด็กบ้านี่มันอะไรกัน น้อยในเมื่อเจ้ามันกล้ามายุ่มย่ามในธุระกงการของข้าแล้ว งั้นข้าก็จะขอจัดการเจ้าก่อนเลยก็แล้วกัน เอานี่ไปกินซะ ด้านหน้าโถงหลักของดินแดนเก้าสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ หนิงฉางนี่จะเป็นอะไรไปหรือเปล่านะ น้องเยวข้าไม่เป็นอะไร เบอร์เอ้ยทำไมมันถึงต้องมาลงเอยแบบนี้เนี่ย เฮ้ยลองออกไปทีนะ ว่าแล้วเชียว ว่ามันต้องเป็นเจ้าจริงๆนะ ลู่เหยียนเจ้าทำได้ดีมากเลยนะ ศิษย์พี่เสียทำไมเจ้าถึงลุกขึ้นมาแบบนี้กันล่ะ เจ้าน่ะควรนอนพักให้มากกว่านี้นะ แล้วนี่เจ้านับ1 ถึง 100เสร็จแล้วอย่างนั้นหรือ ยังเลยนะ ข้าเพิ่งจะนับถึง99เองนะ เช่นนั้นก็ดีแล้วล่ะ แบบนี้ก็แสดงว่าข้านั้นไม่ได้ทำผิดสัญญาอย่างนั้นสินะ แล้วสงครามทางนั้นล่ะเป็นเช่นไรบ้าง พวกเราน่ะชนะอย่างล้นหลามเลยล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเรานั้นจะต้องจัดการกับเจ้าคนทรยศนี่นะ ดูเธอว่าข้านั้นคงไม่รอดแล้วอย่างนั้นสินะ ซีวูจีตลอดหลายปีมานี้ทางหนิงฉางเองก็คอยดูแลเจ้าเป็นอย่างดี แต่เจ้ามันกลับกล้าลดตัว ลงไปเป็นพวกเดียวกันกับพวกห้วงมหาดาราอันเปล่าเปลี่ยว แถมยังคิดพยายามจะมาทำร้ายหนิงฉางอีก แล้วจะให้ข้าทำเช่นไรล่ะ ข้าก็โดนพวกมันบังคับมาอีกทีนึงนะ ตอนที่ดาวม่วงถูกทำลายไป พวกคนจากห้วงมหาดาราอันเปล่าเปลี่ยวมันก็ได้ตีตาไว้บนตัวของข้านะ หากข้าไม่ทำตามที่พวกมันบอก มันก็จะเป็นทางข้านี่แหละที่มันจะได้ตายแทนไป ข้านะมันยังไม่อยากตายนะ แล้วทำไมเจ้าถึงไม่พูดออกมาตั้งแต่แรกฮะ เหอ ตราประทับ มันถูกถอนออกไปหมดแล้ว นี่มันโดนถอนออกไปได้ง่ายได้แบบนี้เลยอย่างนั้นหรือ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย สิ่งที่ข้าทำไปทั้งหมดนะมันต่างสูญเปล่าไปหมดเลยอย่างนั้นหรือ บ้าจริงสวรรค์มันช่างเล่นตลกกับข้าซะจริงเลยนะ เอามันไปฆ่าทิ้งข้างนอกนั้นซะ แล้วอย่าทำให้ที่แห่งนี้มันต้องสกปรกเชียวละ รับทราบเจ้าค่ะ พวกสารเลวทั้งหลายต่างก็โดนจัดการไปจนหมดแล้ว เจ้าเองก็ไปพักผ่อนซะเถอะ แล้วข้าเองก็จะอยู่กับเจ้าด้วย แน่นอนว่าข้ามันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะ เอาแบบนั้นก็ได้ งั้นข้าขอพักหน่อยก็แล้วกัน ไอ้เจ้าบ้านั่นมันนำความพินาศมาสู่ตัวของมันเองแท้ๆนะ ทั้งที่สถานการณ์ทั้งหมดมันต่างก็เห็นกันอยู่ แต่มันก็ยังเลือกเดินทางเข้าไปสู่ทางตันซะได้นะ เจ้านะมานี่หน่อยสิ ช่วยทำตัวให้มันสมกับเป็น ภรรยาของข้าจะได้ไหมฮะ ข้าคิดว่าตอนนี้นะ มันถึงเวลาที่พวกเรามันจะต้องปลดปล่อยกันซะแล้วสิ ด้านหน้าห้องนอนของเสียหนิงฉาง ไหนท่านเจ้าคะข้าน้อยกลับมาแล้ว แล้วนั่นท่านจะ เอ๋ เชอะ พอถึงเวลาแบบนี้ทีไรข้ามันก็กลายเป็นหมาหัวเน่าทุกทีเลย ตอนที่ 2208 เจ้านะหยุดเลยนะ จนกว่าเจ้าจะแก้ปัญหาให้กับหนิงฉางได้ เจ้าอย่าได้คิดมาแตะต้องตัวข้าเชียว แม้ว่าข้าจะทำลายค่ายกลวิญญาณไปแล้ว แต่กว่าทางที่สิพิเสียจะกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิม มันก็น่าจะเป็นตอนที่อาณาจักรทงซานมันฟื้นฟูกลับมาได้สมบูรณ์นั่นแหละ แล้วข้าคิดว่าช่วงเวลานั้น มันคงกินเวลาไปกว่า100 ปีอย่างแน่เลย แล้วเจ้านะจะรอจนถึงตอนนั้นไหวอย่างนั้นหรือ ข้ามันรอได้อยู่แล้วล่ะ แต่ข้าเกรงว่าทางนั้นมากกว่าที่จะรอเจ้าไม่ไหวนะ แล้วเจ้าเองก็ห้ามไปแตะต้องตัวท่านพี่หญิงหลัวเอ๋อด้วยล่ะ บ้าเอ้ย มันไม่มีอะไรจะร้ายแรงไปกว่าใจของหญิงสาวอีกแล้วล่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นกับหนิงฉางนั้น มันก็ถือว่าเป็นความผิดของข้าด้วยนะ ตราบใดที่ปัญหาของนางมันยังไม่จบลง ข้าเองคงทำใจให้สบายไม่ได้แน่ ท่านสามีเจ้าคะ ข้าขอล่ะ ท่านเองก็ช่วยคิดหาวิธีในการช่วยหนิงฉางให้กลับมาโดยเร็วเหมือนเดิมด้วยเถอะ เฮ้ย เจ้านี่มันหางานยากให้ข้าแล้วสิ ท่านสามี นี่ท่านเองก็หมดหนทางแล้วอย่างนั้นหรอ ข้ามันก็พอจะมีความคิดดีๆอยู่บ้างนะ แต่หากว่าข้าทำสำเร็จแล้ว ข้าจะได้รางวัลอะไรตอบแทนหรือเปล่าล่ะ ทำไมในหัวของเจ้ามันถึงคิดได้แต่เรื่องแบบนี้กันนะ แถมหนิงฉางเองก็เป็นเมียของเจ้าด้วย ทำไมเจ้าถึงยังคิดมาถามหารางวัลจากข้ากันล่ะ แล้วนี่เจ้ามันอยากได้อะไรเป็นรางวัลกัน แล้วถ้าเกิดนางตื่นขึ้นมาล่ะจะทำยังไง ข้ามันก็ไม่ใช่พวกที่จะได้คืบจะเอาศอกหรอกนะ หากว่าเป็นจูบสักนิดๆหน่อยๆมันก็น่าจะพอใจแล้วล่ะ งั้นแค่จูบอย่างเดียวนะ แล้วเจ้าก็อย่าคิดเสียงดังไปล่ะ แล้วนี่พวกเจ้าสองคนทำอะไรกันอยู่นะ อะหา โอ้ยบ้าเอ้ย เอ๋ ศิษย์น้องนี่เจ้าเป็นอะไรไปนะณสมาคมการค้าเหิงหลัว เจ้านี่มันบ้าที่สุดเลย เกิดมีคนมาเห็นพวกเราจะทำเช่นไรนะ เจ้านะไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ ข้าได้บอกกับคนอื่นๆแล้วว่าอย่าคิดมารบกวนพวกเรานะ งั้นแค่นิดๆหน่อยๆคงไม่เป็นไรใช่ไหมนะ ไงพวกเจ้าทั้งสองไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอ้ย พี่หยาง พี่เกือบทำให้ข้านั้นหัวใจวายตายแล้วสิ แหมนี่มันคือความรู้สึกของการไปขัดขวางช่วงเวลาแห่งความสุขของคนอื่นเขาอย่างนั้นสินะ พี่หยาง แล้วตรงปากของพี่นั้นมันโดนอะไรมานะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ จริงสิ ทำไมจู่ๆพี่ถึงได้มายังที่แห่งนี้กัน <coughs> คือว่านะ ข้ามายังที่แห่งนี้เพราะว่ามีเรื่องอยากจะขอเจ้าอยู่นะ นี่เจ้ามันรู้เรื่องเกี่ยวกับค่ายกลวิญญาณมากมายแค่ไหนกัน มันก็ไม่ถึงกับชำนาญขนาดนั้นหรอก แต่ข้าก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างนะ เช่นนั้นก็ดี ซางหนิง ข้าขอยืมตัวผู้ชายของเจ้าหน่อยก็แล้วกันนะ ได้เลยเจ้าค่ะ แต่ท่านอย่าลืมเอาเขามาคืนข้าด้วยล่ะ เหนืออาณาจักรทงซาน พี่เล พี่ลองดูตรงนั้นสิ พื้นผิวของดาวผู้บ่มเพาะดวงนี้ มันมีร่องรอยของการถูกวางยาเป็นจำนวนมากเลยนะ แล้วนี่มันพอจะมีค่ายกลใด ที่พอจะสามารถทำให้พลังโลกและพลังชีวิตของดาวดวงนี้ฟื้นกลับมาโดยเร็วบ้างไหม ข้าเองก็พอจะรู้จักค่ายกลแบบหนึ่งที่ถูกเรียกว่า ค่ายกลวิญญาณสวรรค์ประกาศสิทธิ์สมบูรณ์ ซึ่งมันเป็นค่ายกลที่อาจจะพอช่วยเหลือพี่หยางได้อยู่นะ ถ้าเช่นนั้น พี่พอจะช่วยข้าในการวางค่ายกล วิญญาณสวรรค์ประกาศสิทธิ์สมบูรณ์ที่ว่านั้นได้หรือเปล่าล่ะ หากว่าพวกเราอยู่ในแดนดาราข้าก็สามารถช่วยพี่วางค่ายกลวิญญาณ108สวรรค์ประกาศสิทธิ์สมบูรณ์ได้อยู่หรอก แต่ว่ากับที่นี่แล้วมันก็ออกจะยากไปหน่อยนึงนะ แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ข้าก็สามารถยอมได้ทั้งนั้นนะ เช่นนั้นพี่เลลองดูวัตถุดิบที่อยู่ในนี้ก่อนสิ ว่ามันน่าจะเพียงพอต่อการวางค่ายกลนี้ไหม โอ้พอเลยล่ะ นี่มันถือว่าเยอะมากพอเลยนะ นี่เขายินดีลงทุนมากถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรือ ดูท่าว่าปรมาจารย์ดาราของดาวดวงนี้จะต้องมีความสัมพันธ์บางอย่างกับเขาอย่างแน่นอน2 เดือนต่อมา พี่หยาง นี่คือเสาต้นสุดท้ายแล้วนะ เพียงเท่านี้ทุกอย่างมันก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะ ข้าต้องขอบคุณพี่เหลียอย่างมากเลยนะ แล้วที่เหลือข้าจะเป็นคนจัดการต่อเอง เอาละ ถ้าเช่นนั้นก็มาเริ่มกันเลย หลังจากนั้น หยางไคก็ได้เปิดใช้งานค่ายกลวิญญาณสวรรค์ประกาศสิทธิ์สมบูรณ์ เจ้าสิ่งนั้นมันอะไรกันนะ มันก็คือพิธีชำระล้างที่ข้าบอกเจ้าไปนั่นไง แย่ละสิ การมีอยู่ของค่ายกลวิญญาณสวรรค์ประกาศสิทธิ์สมบูรณ์ มันเกินกว่าที่หลักเกณฑ์ของโลกใบนี้มันจะรับไหว พอแบบนั้นแล้วหลักเกณฑ์ของโลกมันก็เลยปฏิเสธอยู่ ตอนที่ 2209 เหนืออาณาจักรทงซานนั้น แย่ละสิ การมีอยู่ของข่ายกลวิญญาณสวรรค์ประกาศสิทธิ์สมบูรณ์ มันเกินกว่าที่หลักเกณฑ์ของโลกใบนี้มันจะรับไหว พอแบบนั้นแล้วหลักเกณฑ์ของโลกใบนี้มันก็เลยกำลังปฏิเสธพลังของข่ายกลวิญญาณนี้นะ แล้วนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ บ้าเอ้ยข้าคิดว่าพวกเราจะตรงนี้แล้วล่ะ หนีอย่างนั้นเหรอ แล้วพวกเราจะหนีไปไหนได้ล่ะ ศิษย์พี่เสีย เจ้าพอจะช่วยข้าอีกแรงได้ไหมนะ ท่านพ่อ ดูนั่นสิเจ้าคะ เสียหนิงฉางได้ออกมาช่วยหยางไคอีกแรงหนึ่ง จนทำให้หลักเกณฑ์ของโลกที่ทำการปฏิเสธอยู่นั้นมันเริ่มอ่อนล้าลง นี่มันพลังของปรมาจารย์ดารานี่ ดูเหมือนว่าการยับยั้งนั้นมันจะได้ผลด้วยนะ หลังจากที่หยางไค เปิดใช้งานค่ายกลวิญญาณสวรรค์ประกาศสิทธิ์สมบูรณ์ไปแล้ว มันก็ทำให้พลังโลกของอาณาจักรทงซานนั้นกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก่อให้เกิดสายฝนวิญญาณ ตกลงมาทั่วทั้งดาวดวงนั้น นี่มันสายฝนวิญญาณนี่ มันคือสายฝนวิญญาณของจริงด้วย ดูเหมือนว่าอาณาจักรทงซานของพวกเราจะรอดแล้วนะ เย่เย่ท่านปรมาจารย์ดาราขอให้ท่านอายุยืนเป็นหมื่นๆปีเลยนะเจ้าค่ะ ข้าต้องขอขอบคุณสำหรับการลงทุนลงแรงของเจ้าตลอดหลายวันนี้ด้วยนะ เอาเป็นว่าถือซะว่านี่นะ มันเป็นหนี้ที่ทางตำหนักเพลิงมังกรของเจ้าติดค้างข้าอยู่ก็แล้วกัน <laughs> ชีวิตมันก็อยากที่จะขาดดาวได้แบบนี้แหละ ใครมันจะไปคิดกันล่ะว่าพวกเราจะได้มาเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันแบบนี้นะ แล้วนี่พี่หยางจะไปไหนต่อล่ะ ก็กลับบ้านนะสิ ข้าเองก็จะไปหาเหล่าเมียของข้าเหมือนกัน ส่วนเจ้าก็กลับไปหาเมียของเจ้าเถอะ อะไรกันเนี่ย นี่ท่านคิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไปอย่างนั้นหรือ แล้วเมื่อไรข้าจะกลับบ้านไปหาเมียข้าอะไรกันล่ะ ณดินแดนเก้าสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ ศิษย์พี่เสีย แล้วนี่เจ้าออกมาทำไมกัน เจ้ากลับเข้าไปซะเถอะข้างนอกนั้นฝนยังตกอยู่เลยนะ จู่ๆเมื่อกี้ข้าก็รู้สึกดีขึ้นนะ ข้าก็เลยอยากจะออกมาเดินเล่นดูหน่อย หากว่าพี่หนิงฉางไม่ป่วยแล้วก็ ข้าคงคิดว่านางนั้นตั้งท้องไปแล้วด้วยซ้ำนะ แบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะ เจ้าน่ะอย่าพูดจาบ้าๆแบบนั้นสิ แต่ว่าข้าก็รับปากไม่ได้ด้วยสิ ข้าว่าพวกเรามาทำอย่างว่ากันน่าจะดีกว่านะ ค่ายกลวิญญาณชิ้นนี้ก็นับว่าสุดยอดอย่างมากเลยนะ ศิษย์น้องเจ้าเองก็ช่วยไปขอบคุณทางท่านเหล่เขาให้ข้าด้วยล่ะ หากไม่ใช่เพราะว่าอย่างใครมาถึงแล้วเราก็ ข้าเองคงเร่งรีบออกมาเต้นรำกลางสายฝนไปแล้วล่ะ ภายใน10 ปี อาณาจักรทงซานจะกลับมาสมบูรณ์ดังเดิมได้อย่างแน่นอน ด้วยเวลาแค่นั้นนะเจ้าแน่ใจแล้วอย่างนั้นหรือ แล้วนี้ข้ามันต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกล่ะ อาณาจักรทงซานนั้นถือว่าด้อยกว่าดาวดวงอื่นๆอย่างมากเลยนะ ซึ่งแต่แรกแล้วระดับของมันก็จะได้ว่าอยู่ในระดับต่ำอย่างมากเลย แค่ได้ฟื้นกลับไปยังสภาพเดิมของมันแล้ว มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยแม้แต่น้อย แล้วอีกอย่างนะ10 ปีนั่นนะข้าว่ามันนานเกินไป ท่านสามีเจ้าคะ นี่เจ้าอยากจะบอกว่าเจ้ามันมีวิธีที่ทำให้ดาวดวงนี้มันมีระดับที่สูงขึ้นได้อย่างนั้นหรอ แต่ว่านะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า หากเจ้าทำให้อาณาจักรทงซานดีขึ้นได้มากกว่าเดิม ข้านั้นก็จะยอมที่จะ เมื่อกี้เจ้าว่าเช่นไรนะ ไม่ว่าเจ้าอยากจะทำอะไรกับข้า ข้าก็จะยอมเจ้าทั้งนั้นน่ะ โอ้ย เจ้านี่มันช่างแน่ซะเหลือเกินนะ งั้นข้าจะจัดเจ้าให้หนักสักยกสองยกเลย เจ้านี่นะ มันปากต่ำซะจริง โอ้ย ทำไมเจ้าถึงพากเรื่องดีๆออกมาไม่ได้เลยเนะ แหม เจ้าจะปล่อยให้ม้ามันวิ่งโดยไม่ได้อาหารดีๆได้ยังไงล่ะ แล้วการควบรวมหยินหยางก็นับว่าเป็นหนทางแห่งสวรรค์อีกด้วยนะ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันตกลงก็แล้วกัน หน่อยเจ้าคนลามกนี่ แล้วไงจู่ๆเรื่องแบบนี้มันถึงได้โดนยกขึ้นมากันล่ะ แล้วนี่มีใครที่ไหนไปตกลงกับเจ้าด้วยอย่างนั้นหรอ มันจะมีใครไปได้ล่ะ นอกจากผู้เจ้าสองคนนะ เอ๊ะ ศิษย์น้อง นี่พวกเจ้านะช่วยเปลี่ยนที่ก่อนจะได้ไหม ไม่ เพราะข้าจะทำกับเจ้าตรงนี้เหมือนกัน เอ๊ะ พวกเรานะมานอนด้วยกัน3 คนดีกว่าไหม แต่ว่านะแม่นางทั้งสองผู้แสนจะบริสุทธิ์ผุดพอง เจ้าคิดว่าการที่มีแค่พวกเจ้าสองคนมานอนกับข้านั้นมันจะพอแล้วอย่างนั้นหรือ พอถึงตอนนั้นที่พวกเรานั้นมาอยู่กันพร้อมหน้าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชิงหลอหรือแม้แต่สู้เหยียน มันก็ต่างที่จะไม่รอดกันทั้งนั้นนะ หน่อยไอ้หมอนี่มันช่างเหลี่ยมจัดซะจริงเลยนะ อดทนไว้ ข้าจะต้องอดทนไว้ก่อนหนิงฉางพวกเราน่ะจะปล่อยให้ทางนั้นได้จะอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้เด็ดขาดนะ พวกเราจะต้องสงวนของลับของพวกเราเอาไว้ก่อน เอ๊ะ แล้ว ต้องทำยังไงล่ะ พวกเราก็จะต้อง ทำการปิดผนึกมันเอาไว้ยังไงล่ะ เอ๊ะฮะ เอาหนิงฉางตื่นก่อนสิ พวกเราก็แค่ทำการผนึกมันเอาไว้ ก่อนที่จะทำเรื่องอย่างว่านั่นด้วยกันสองคนนะ แล้วทำไมเจ้าถึงต้องสลบไปแบบนี้ด้วยล่ะ ตอนที่ 2210 ณ ฐานหลักของกลุ่มโจรสลัดดารา พวกเราสูญเสียการติดต่อกับดวงดาวที่พวกเราส่งกองกำลังเข้าไปยึดครองเอาไว้ดวงแล้วดวงเหล่าแล้วนะ เจ้าเองพอจะรู้อะไรมาบ้างไหมล่ะ ข้าก็ได้ยินอะไรมาที่พอจะมีประโยชน์มาสักหน่อยนึงเหมือนกัน ผู้คนในห่วงดาราของเจ้าพากันตายไปอย่างรวดเร็วเกินไป และแบบนี้พวกเราจะสร้างประโยชน์อะไรได้อีกล่ะ กว่าครึ่งที่พวกเรายึดมาได้นั้นในช่วง10 ปีมานี้มันต่างก็ได้สูญเสียไปทั้งหมดแล้ว แบบนี้มันก็น่าจะพอมีเบาะแสอะไรบ้างสิ แล้วมันจะได้ร่องรอยแบบนี้โดยที่ไม่มีเบาะแสอะไรเลยได้ยังไง ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ว่าข้าจะได้เบาะแสมาอย่างน้อยนิดก็ตามแต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยแม้แต่น้อย หากเจ้าไม่เชื่อคำข้าแล้วหรอกก็ เจ้าจะลองส่งคนของเจ้าไปตรวจสอบเลยก็ได้นะเจ้าเฒ่าเยียว ข้าจะลองเชื่อท่านดูหน่อยก็ได้บอสเจียง แต่ว่าเรื่องต่างๆตลอดหลายเดือนมานี้มันก็เรียกได้ว่าบ้าบอคอแตกแบบสุดๆเลยนี่ เจ้าเองก็เป็นคนในพื้นที่ และแบบนี้เจ้าพอจะรู้ไหมว่ามีใครหน้าไหนมันคิดจะทำการใหญ่อยู่บ้างนะ เมื่อก่อนนี้มันก็มีคนอวดเบ่งที่ว่าอยู่ แล้วความแข็งแกร่งของทางนั้นก็เรียกได้ว่าเหนือชั้นแบบสุดๆอยู่ด้วย แต่ว่านะข้าคิดว่าคงไม่ใช่ทั้งนั้นอย่างแน่นอน อย่างนั้นหรือแล้วทำไมเจ้าถึงได้กล่าวมาเช่นนั้นล่ะ ก็เพราะว่ามันได้ออกไปจากห่วงดาราตั้งหลายปีดีดับแล้วนะสิ แถมยังไม่มีใครรู้ด้วยว่ามันไปยังที่แห่งหนใด แล้วอีกอย่างนะ มันก็ยังมีไอเด็กน้อยอีกคนหนึ่งที่มีนามว่าหยางไคอีก ซึ่งข้าคิดว่าตัวของมันนั้นก็ถือว่าแข็งแกร่งพอตัวเลย แล้วทำไมเจ้าถึงได้บอกว่ามันเป็นเด็กน้อยกันล่ะ เจ้าอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ว่าไอเด็กหยางไคนี่นะมันไม่ใช่เด็กธรรมดาทั่วไปหรอก ซึ่งมันก็คือไอเด็กนั่น ที่ได้พาวูเตาและเหล่าปรมาจารย์คนอื่นๆออกไปจากห่วงดาราแห่งนี้ แล้วมันก็มีข่าวลือหนาหูไปทั่วทั้งห่วงดาราที่ว่ากันว่า เมื่อได้ที่มันกลับมาสร้างชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งนั้น มันก็จะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในห่วงดาราขึ้นมาแทน ซึ่งอย่างวูเตานั้นคงไม่สามารถเทียบเคียงกับความแข็งแกร่งของมันได้อย่างแน่นอน ไอเด็กนั่นนะมันเก่งอย่างที่ว่ามาจริงอย่างนั้นหรือ มันก็ต้องจริงนะสิ หากว่ามันไม่เก่งจริงแล้วมันคงไม่นำพาปรมาจารย์คนอื่นๆออกไปจากห่วงดาราแห่งนี้ได้หรอก พอคิดดูแล้วมันก็ช่างน่าเสียใจจริงๆที่ไม่ได้มีโอกาสไปลองปะมือกับมันมาก่อนนะ หากว่าเจ้าต้องการเช่นนั้น ข้าจะสนองให้เจ้าเองก็ได้นะ นั่นมันใครกันนี่เจ้ากาบุกรุกเขาไม่ในข่ายของกลุ่มโจรสลัดดาราของข้าอย่างนั้นหรือ บอสเจียง ทำไมเจ้าถึงเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมแบบนี้ล่ะ เมื่อกี้นี้เจ้าก็เพิ่งจะเอ่ยชื่อของข้าออกมานะ อะไรกันเนี่ย นี่ข้ามันรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างนั้นหรือ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย นี่มันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้ารู้สึกกลัวแบบสุดขีดแบบนี้ ตาแก เจ้าคือประมุขของฐานนิกายโลกใต้พิภพอย่างนั้นหรือ ไม่นะไม่ใช่ข้าหรอก จะปล่อยคนอย่างมันเอาไว้ไม่ได้อย่างเด็ดขาด พวกเราจะต้องเล่นงานมันพร้อมๆกัน ได้สิบอสเจียง แล้วเดี๋ยวพวกเราจะต้องผนึกกำลังกันในการจัดการมันลง ว่า ดูท่าว่าข้านั้นจะมาผิดที่อีกตามเคยนะ ในเมื่อเจ้ามันกล้าเสนอหน้ามาแบบนี้แล้วข้าจะไม่ยอมปล่อยให้เจ้านี่รอดกลับไปได้อย่างแน่นอน จงตายไปซะเถอะ หา ศัตรูบุกอย่างนั้นหรือ บ้าเอ้ยนี่มันบ้าของแท้เลย ไงพวกร่างที่ถูกลืมมันถึงไม่รับผิดชอบหน้าที่ของมันเลยล่ะฮะ นั่นมันอะไรนะ เด็กอย่างนั้นหรือ เอ๋แล้วนี่มันอะไรกัน ทำไมข้าถึงขยับตัวไม่ได้เลยล่ะฮะ นายท่านของข้าไปอยู่ที่ไหนกันนะ เจ้าพอจะรู้บ้างไหม มันถูกข้าตายไปแล้วต่างหากล่ะแล้วนี่เจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาจู่โจมใส่ข้าแบบนี้ฮะ คิดจะทำร้ายรูเย็นของข้าอย่างนั้นหรือ ถอยไปซะ ฮะนายท่าน ไอ้เวรนี่มันช่างเสียงดังโหวกเวกซะจริง อะไรกัน หัวใจดาบที่ข้าบ่มเพาะมานานกว่า 1,500 ปีถูกทำลายไปแล้วอย่างนั้นหรือ นี่ ข้าจะถามเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ประมุขของนิกายโลกใต้พิภพ มันไปมุ่นหัวอยู่ที่ไหนฮะ ไม่รู้นะ ข้าไม่รู้ ไรประโยชน์ซะจริงเผามันทิ้งซะ คอยควบคุมความร้อนเอาไว้ให้ดีด้วยล่ะ แล้วค่อยๆเผามันให้เกรียมไปช้าๆนะ ได้เลยเจ้าค่ะ นี่ข้ากำลังโดนเผาแล้วอย่างนั้นนะได้โปรดละเว้นข้าด้วย เอาล่ะต่อไปก็ถึงตาของเจ้าแล้ว จงบอกข้อมูลที่ข้าอยากรู้มาซะดีๆ แล้วข้าจะจัดการเจ้า โดยที่ให้เจ้านั้นไม่ต้องทรมานมากนะ หลังจากนั้น ฐานหลักของโจรสลัดดารา และรังที่ถูกลืมก็ได้ถูกจัดการไปจนสิ้นซาก ที่เหลือข้านั้นขอฝากไว้กับพวกเจ้าสองคนด้วยล่ะ แล้วนี่เขาจะไปไหนของเขากันนะ เขาก็จะไปทำการหลอมห้วงดารานะสิ แถมงานนี้คงได้กินเวลาอย่างยาวนานแน่ เจอทิ้งข้าไว้อีกแล้วนะนายท่านเนี่ย
พบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ